สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2566 สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตแนวทางตัวเลขจากเลขสำนักดัง ซึ่งแนวทางตัวเลขที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ก็จะมีจากหลากหลายสำนัก เช่นของไอ้ไข่ให้โชค แอดมิสเตอร์บอล เจ๊กุ้งพารวย ปฏิทินของหลวงปู่สวง ปฏิทินคำชะโนด และเลขเด็ดเลขลับเฉพาะหวยไทย เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละสำนักมีแนวทางตัวเลขอะไรมาฝากคุณผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ โดยแนวทางแรกเป็นชุดตัวเลขของไอ้ไข่ให้โชค งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 โดยให้ชุดตัวเลข 2 ตัว ได้แก่หมายเลข 59 53 และก็หมายเลข 57 59 53 และหมายเลข 57 ซึ่งชุดตัวเลขของไอ้ไข่จะถูกใจคุณผู้ชมหรือไม่ก็ลองนำไปพิจารณากันดูครับ แนวทางต่อไปเป็นแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลโดยให้เลขเด่นมาที่หมายเลข 7 ชุดตัวเลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 417 317 427 และข้อหมายเลข 327 417 317 427 และข้อหมายเลข 327 ส่วนชุดตัวเลข 2 ตัว ชุดเด่นได้แก่หมายเลข 17 27 และข้อหมายเลข 37 ตัวเน้นที่ขีดเส้นใต้สีแดงได้แก่หมายเลข 17 และหมายเลข 27 ส่วนชุดเน้นที่ขีดเส้นใต้สีแดงของชุดตัวเลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 417 และก็หมายเลข 427 ส่วนชุดรองของชุดตัวเลข 2 ตัวได้แก่หมายเลข 15 16 18 28 และก็หมายเลข 38 ครับ 15 16 18 28 และก็หมายเลข 38 เราไปดูแนวทางถัดไปเป็นแนวทางของเจ๊กุ้งพารวย ตัวเลขวิ่งลูดบนล่างได้แก่หมายเลข 3 ฟันขาดให้ไว้ที่หมายเลข 503 ตัดชุดเล่น 2 ตัวได้แก่หมายเลข 03 ส่วนตารางเลขมีด้วยกัน 4 ตัวได้แก่หมายเลข 3 0 1 และก็หมายเลข 8 3 0 1 8 แต่ถ้าชุดตัวเลขนี้คุณผู้ชมยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวไปดูแนวทางต่อไปกันครับ โดยแนวทางนี้เป็นปฏิทินหลวงปู่สวง งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 66 โดยถ้าหากดูจากหมายเลขปริศนาแล้ว จะได้เลข 4 ตัว ได้แก่หมายเลข 8 9 0 และก็หมายเลข 7 8 9 0 7 ถ้านำมาจับคู่เป็นเลข 2 ตัว จะได้แก่หมายเลข 80 89 87 97 และก็หมายเลข 70 ครับ ส่วนชุดตัวเลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 897 807 897 807 ไปดูแนวทางต่อไปเป็นปฏิทินคำชะโนด งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 66 โดยมีเลขเด่นได้แก่หมายเลข 5 และก็หมายเลข 7 ส่วนชุดตัวเลข 2 ตัว มีด้วยกัน 6 ชุด มี 58 59 50 78 79 และก็หมายเลข 70 ครับ และไปต่อกันที่แนวทางสุดท้าย เป็นเลขลับเฉพาะงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 66 ให้ชุดตัวเลข 2 ตัว มีด้วยกัน 6 ชุด ได้แก่หมายเลข 23 25 51 56 74 และก็หมายเลข 23 25 51 56 74 และก็หมายเลข 79 ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ มีชุดตัวเลขหรือแนวทางที่ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า ทางแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางตัวเลขจากทุกสำนักที่ได้แบ่งปันแนวทางตัวเลขเพื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยแนวทางตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเรากันนะครับ สวัสดีครับ